ขอ ลา ขอลา สวนแต่ ใจหา กระดาษแผ่นน้อย
พี่น้องคะได้ยินเสียงเพลงบ่ค่ะ
ช่วยเหลือ
เอ่อม่วนบ่ค่ะสนุกบ่ค่ะปีใหม่
ที่
สวัสดีค่ะคุณอาเหลืองค่ะเอาหนูเข้าน้ำแน่ จ้า เดี๋ยวเสียงเพลงเข้า เอ่อเข้าโทรศัพท์ของครูหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะ
ความรัก ยามคง
ทมคอ
อยู่เป็นสาวที่
เข้ามา นาน
ชีวิตทุกคน
อยู่ได้
ให้เอาความรักให้ประจักษ์เป็นที่ว่าที่เอาที่กอง
สีเขียวหรือสีแดง พี่น้องคะมีหมอลำอยู่ตลาดเพิ่นว่าบ่ให้เอาเสียงเขามันผิดคู่ เพลงเสียงหมอลำเข้ามาในโทรศัพท์คุณเขาร้องเพลงครูก็เลยฟ้อนงามๆให้พี่น้องได้ดูนะคะสวัสดีค่ะ นี่ละ
เอาฟ้าปวดเลยละ
กินร่องไหมรุ่นไหม นั่นมาสาวอยู่บ่อาย
เนาะ
หัวใจ
เอายังอีก
เจ้าเจ้า
มันมีเสียงเพลงแม่ครูก็เลยปิดเสียงค่ะวันนี้แม่ครูขอลงจากเวทีไลฟ์สด เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกน้อง ม่วนบ่ค่ะสนุกบ่ค่ะปีใหม่ วันนี้ วันนี้ก็มี เพลงหมอลำขึ้นครูก็จะปิดเสียงนะคะพี่น้องค่ะผู้สิฟ้อนงามๆให้พี่น้องเบิงค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาเหลืองค่ะเอาหนูเข้าน้ำแน่ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเสียงเพลงแม่ครูก็เลยปิดเสียงค่ะวันนี้แม่ครูขอลงจากเวทีไลฟ์สด เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกน้อง
เปิดร้านเปิด สาขาของเพิ่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ให้มาอุดหนุนมาซอยกันเนาะค่ะเนาะ
เปิดอย่างนี้มันจะได้ไหม พี่น้องคะ มีเสียงเอ่อหมอลำเข้ามา ได้ยินเสียงเพลงบ่เธอ ได้ยินเสียงเพลงเข้าโทรศัพท์แม่ครูไหมคะ ครับตอน สวัสดีตอนเย็นครับ น้องแอมค่ะสวัสดีที่ แวะมาให้กำลังใจแม่ครูนะคะ ถ้า พี่น้องคะสวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดีตอนเย็นเย็นอากาศดีๆค่ะ
เอาเท่านี้ละ ถ้ามันเหลือจากเก้าสิบก็พอได้กินกาแฟจักห่อหนึง
ฝาห่างคือฝาเปิดเอาฝาเปิดเออนี่ละ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อสิบเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ ครับ มาทักทายกันให้กำลังใจกันพี่น้องเบิงค่ะยายสาขามาฟ้อนด้วยกันค่ะขอบคุณพี่น้องเอ่อที่แวะมาให้กำลังใจ เอ่อแม่ครูนะคะ มาเบิงแม่ ดีใจมากเลย นะคะ ถ้าหมอลำเปิดขึ้นคุณครูก็จะปิดเสียงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาเหลืองค่ะ เอาหนูเข้าน้ำแน่ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ครูก็มาเปิดบ้านรอรับพี่น้องมาให้กำลังใจค่ะ ตอนนี้ค่ะ เอ่อถ้า นะคะคิดฮอ